วันนี้ของแรงทุกคน มีขีดจำกัดขั้นเทพ ขีดจำกัดธรรมดา legend อยู่ตรงนี้ โอ้ ไม่ใช่แค่50ดิ 60 กว่าใบเลยทีเดียว แสงมืด90 ใบส้มอีก200 กว่าใบ มาแล้ว ถ้าธรรมดาอยากได้ตัวไหน เน้นๆคือตัวที่ไม่ซ้ำครับ ตัวที่อยากได้ก็จะอยู่ในคัมภีร์ SWC นี้ นานะกับม้าลมน่าจะได้มาแล้วเล่นสนุกขึ้น พอเกาะหน้าอยู่แล้วเดี๋ยว 5 ดาวมันก็จะออกมานะ นี่ไง โอ้ยล่ม <laughs> เอาเป็นล่มน้ำแล้วกัน เกาะผมมีแต่ต้นไม้ หุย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  โอ้ยไปสันลม อุ้ย อุ้ย ไม่ซ้ำอ่ะ <laughs> ไม่ซ้ำอ่ะทุกคน ฮะซ้ำเหรอ มีด้วยเหรอใบสัน ไม่มี ทำผมตกใจเลย ถ้าผมไปหยิบคิงลมมาย่อยนี่ซึมเลยนะ ไม่มีสเลเยอร์ลมเก่งอยู่นะ ไม่ซ้ำแล้ว1ตัว <laughs> มีพาราแดงเอาพารามืดไป หุย แพนด้าน้ำของน้องของใครนะที่อยากได้แพนด้าน้ำ <laughs> ของสกายฮัลโหลสกายแพนด้าน้ำมาได้แลกปีกแล้วว่ะ ลาก่อนน้องโม่หลง น้องโม่หลงนะ <laughs> อันนี้ใช่ปะอันนี้เหมือนจะใช่แล้วนะมันควรจะมาได้แล้วนะ โอ้โหแพนด้าน้ำตามมาอีกแล้ว ผู้กันน้ำ เจ้าน่ะ เจ้าน่ะ ได้กลายเป็นปีกไปแล้วปล่อยตัวสองตัวนะมันน่าเกลียดไปนะเพื่อนจริงๆอัตรามันควรจะเป็น10:1นะ มาเถอะ ผู้กันไฟมาแล้วดีนะเมื่อกี้เราย่อยผู้กันน้ำไปเพื่อที่จะเรียกจ็อกกุลมานะฮะผมทำได้ฮะจ็อกกุล ปรมาจารย์ผู้กันไฟ อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟ เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ไปใบแรกเปิดซิงไปก่อน1ใบ ฮาปุ
A few moments later.
มาแล้วตัวเดียวอยู่เลยไอ้เก๋ ไอ้ พาลาดินมืดไอ้เหี้ย ทุกคนตบมือครับผม ผมทำได้ฮะ ผ่าน้อยแต่ผ่านะเช็ดเค กำลังจะดมยาดมเลย เอาทุกคนเฮ้ แม่งเอ้ยใครมีคนพูดไว้ว่ามีพาราแสงแล้วน่าจะเป็นน้องอาชีนะมีพาราแสงแล้วเอาพารามืดไป <laughs> มีพาราแสงเอาพารามืดไป เฮ้ย ของจริง เทนบอกว่าบอกแล้วมาท้ายๆโอ้โห เห็นไหมผมบอกแล้วครบ100ไลค์ปุ๊บแม่งมาแน่ๆฮะ <laughs> นายเข้าใจคำว่า late game หรือยังล่ะ เจ้าของไอดีจะดุ้งโหยงโอ้โหยินดีกับคุณแคทด้วยนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยดูอินมืดดูอินมืดทุกคนเย็ดแค่ สองตัว ดูอินมืดไอ้เหี้ย เฮ้ I'm a big show ของดีนี่เป็นเพราะหลวงปู่หรือเปล่า ดูหลวงปู่สองตัวท้ายเช็ดโด What the fuck ตอนแรกเห็นเป็น5ดาวตอนแรกนึกว่าอะไรแม่งดูอินมืดไอ้เหี้ย วันนี้5ดาวแตก2ตัวว่ะ ใครจะไปเชื่อ